มา ฮะ ขี่นำบักพี่ เอาสวัสดีพี่น้องครับ ท่านผู้ชม ชาว YouTube ทุกท่านครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
ไปแล้วไปลงโน่
ฮะ
ลงโน่ครับ
เออ
แบกเต็มก้อนครับ
เจ้าไปคันนี้เห็นปะ เออ พร้อมไปเนี่ย
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้ว
แป๊บนึงครับ
ฮะ
เอามาเสร็จแป๊บนึงครับ
โอเค ท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านครับผม ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว รับชมกันอีกคลิปครับ คลิปนี้ครับผม จะพาพี่น้องไปเที่ยวครับ ไปดูครับ ไปเอาหินคลุก ปกติก็ทำคลิปกับสาวตันนะครับ ก็จะไปเอาโรงโม่สีรุ้งบ้างครับผม สากลพัฒนาบ้างนะครับ แล้วก็โรงโม่โซนทางนากลางนะครับผม ก็ไปเกือบทุกโรงแล้วแหละ แต่ว่าโซนทางฝั่งนี้ครับผม ผานกเค้าครับ ยังไม่เคยไปนะครับผม ก็เลยจะพาพี่น้องไปชมนะครับที่นั่น โรงโม่หินผานกเค้าครับ เป็นครั้งแรกครับ วิดีโอแรก ที่เราจะได้ไปชมกันนะครับที่นั่น กำลังอยู่ที่ทีมงานเทวดาสัญจรนะครับ ของน้องพีครับ น้องพี โอ้โห ดูบ้านครับ สไตล์สวยงามมากครับ โดยสารไปกับคันนี้นะครับ โรงโม่ผานกเค้า
ครับผม
ไปดูซิว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
โอเคครับ มาถึงแล้วครับโรงโม่หินผานกเขาครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ หน้าตานะ สาวของสั่งผู้งามปะ
สุดยอดเลยครับผม
ฮะ
สุดยอดเลยครับ
นี่ปะ
ครับ
เอาเฝ้าขึ้นไปเนี่ยพี่
ครับจอดักแล้ว
เอามันเข้าหูน้ำหนักรถเท่าหรอวะ
บอครับบ่ได้เกี่ยวกับน้ำหนักเลยครับมาซื้อบินเข้าไปครับเป็นบินแบบนี้เลยครับ
เดี๋ยว
ครับ
อ๋อ บ่ได้สั่งรถเป้ากันปะ
น้ำหนักก็5 ตัน 9 อันนี้ผมอยู่กัน500นะ
เดี๋ยวนะ โดนลอบกัดข้างทางไปรอบหนึ่งครับเมื่อกี้นี่ โดนลอบกัดหลังถนนไปครับ ก็เลยไม่พอซื้อหินครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าอะไรเอ้ยลอบกัดเนี่ย ก็ไปคิดเอาครับ เนี่ยมันกัดได้นะ
แนวกัดเปลี่ยนครับ
เนี่ยมันกัดเป็นนั่นแหละ อาชีพรถบรรทุกอย่างเราครับผม หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือสิ่งนี้ครับมันคู่กับรถบรรทุกของเรา อยู่ด้วยกันไปอย่างนี้แหละ
คู่กรรมคู่เกียรตินะครับ
เขาเอิ้นมา คู่เวรคู่กรรม
คู่เวรคู่กรรม
คู่เวรคู่กรรมครับ หวังว่า รถบรรทุกอย่างเรานะครับ คงจะรายได้ดีขึ้นนะครับ แต่มันก็ไม่เลย <laughs> ไม่เลยครับผม
คันเขียวไปเนี่ยพาเรากันไปไทยคลิปก่อน คันเขียวคันเขียว น้ำมีดีครับ
โอ้โห ดูวิวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้ที่ไอ้อ้อมไปผ่าไอ้
สวยงามมากครับโรงนี้ โอ้
ครับ
งามเนาะ
ครับ ข้างในนี่ก็
โอ้เห็นวิวงามเลย
ครับข้างในนี่มันกว้างครับ
สัมปทานภูลูกนี้ได้เลยเนาะเนี่ยเนาะ
ไปเรื่อยๆเลยครับผม
อ๋อ เขาเจ้าสัมปทานภูลูกนี้ได้เลย
ครับ
ใส่แคทใหญ่เลยก่อน รถแมคโครใหญ่เลย
แมคโครใหญ่ครับ กำลังเข้าไปครับผม อันนี้รถแมคโครหยังเนาะครับ
อันนี้หินหยังเนี่ย
อันนี้หินคุกครับ อันนี้ซุมนี้ที่หน้าแล้งบ่มีรถไปเอา เขาก็สิเอามาสต็อกไว้นี่เลยครับ
เจ้
เอารถ 10 ล้อซุมนี้มาเทถิ่มลงนี่เลยครับ
นี่
ครับ มาเทแล้วก็ตากขายอีกทีหนึ่ง
เอ้า มันเป็นหินคุกที่เฮาเหยียบอยู่เนี่ย
แม่นครับผม
อ๋อ
ครับ
ซัวแล้วมันก็พังลงไปเรื่อยตัวเนี่ย
ครับ แมคโครโกเบบ่ครับอยู่ในนั้นครับ
บ่เห็นมีรถ
โอ้ รถตักครับ เอารถตักตักเอา นี่ครับ รถตักไอ้ CMG เลยบ่ครับ
โรงนี่ใส่โกเบวะเนาะ แปลก
แม่นครับ โรงนี้ว่าเซียวเป็นอิหยังครับ เขาเอิ้น
ฮะ
เขาเอิ้นซุมมันมีอันเจ้าของเป็นหุ้นส่วนในโกเบไหมครับ ใส่
โอ้โห นี่ครับ ถามโชเฟอร์ดูครับ บอกว่าถ่ายได้อยู่ครับผม นี่ครับโชเฟอร์ที่คนขับรถ 10 ล้อคันนี้ครับ โอ้ เหมือนแร่เลยครับนี่ เหมือนไม่ใช่หินนะครับ เหมือนแร่เลย ดำสนิทเลยครับ เหมือนถ่านหินครับ เหมือนแร่ถ่านหินเลย โอ้ ดูครับ โกเบ โกเบคันนี้ ฮะ เออ โกเบโก้ครับ ยักษ์ครับ ยักษ์หินครับมัน ไกลมากครับพี่น้องครับ ไม่สามารถพาพี่น้องลงไปชมใกล้ๆได้ครับผม ก็ซูมไกลๆเอานะครับ โอ้ หวาดเสียวเถอะวะ ดูครับ ที่เทนี่โคตรเสียว เฮ้ย พยานเลย ดู เอ้า ยังถอยใส่อีก พ่อใหญ่เอ้ย คือกล้าวะเจ้าไหม เฮ้ย โอ้ ถ้าหลุดลงครับผม ก็คือถ้าหลุดลงไปนะครับ ถ้าสมมติว่ารถ โอ้โห ดูคันนี้ครับ น่าจะเป็นรถจีนครับ หินใหญ่มา เอาลงไปเทนะครับ ลงไปเทที่โม่นะครับ รถคันนี้นี่ครับ ถ้าสมมติว่ารถหลุดลงไปนะครับ หลุดลงไป ไม่ต้องพูดถึงครับ ผมว่าเรียบร้อยครับ คนขับ อ๋อ โอ้ แรง โอ้ ครั้งแรกครับพี่น้องที่ได้พาพี่น้องมาชมโกเบลโก้ครับ ลุยงานหินแบบนี้ครับผม ลุยงานหิน ลุยงานแข็งแบบนี้ครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับผม โดยมากแล้วก็จะเห็นแต่แคท เห็นแต่วอลโว่ เห็นแต่ยี่ห้ออื่นนะครับ ที่มาลุยงานหินแบบนี้ครับผม อันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรครับนี่ ไม่รู้ว่าโกเบลโก้รุ่นไหนครับ เพราะว่ามันไกลเนาะ ก็ประมาณ 300 กว่าครับ เครื่องสูบน้ำครับ สูบออกตลอดเวลาเลย สูบน้ำออกตลอดเวลาครับ ไกลมากครับ ที่ผมอยากดูก็คือ อยากพาพี่น้องชมรถบรรทุกหินนะครับ วิ่งลงมาจากข้างบนนะครับ เดี๋ยวสักช็อตหนึ่ง วิ่งลงมา โอ้โห ไงกรุบเลยพี่น้อง ครับ วิ่งมาแล้วครับ สองคันเนาะ คันใดสิมาก่อนกัน เอา ไหนมาก่อนกัน ต่างคนต่างเกรงใจกัน โอ้ ต้องปล่อยให้คันข้างบนลงมาก่อนครับ ว่าคันข้างบน ลงมาแรงครับ ใส่มาแต่ละคัน ถ่ายเป๋มาเลยครับ คันนี้น่าจะเอาลงไปเทด้านล่างนะครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ พี่โชเฟอร์ส่งยิ้มให้อยู่ครับ แสดงว่ารู้จักเราอยู่ <laughs> เข้าข้างตัวเองครับ เข้าข้างตัวเอง <laughs> โอ้โห นี่ครับ ลงมาเทที่นี่ครับเนี่ย อันตรายมากครับ ดู ลงมาปุ๊บ ก็ถอยขึ้นนะครับ โห ดูคันนี้ครับ ดังสั่น ดูจากเสียงเบรกแล้วไม่น่าปลอดภัยเลยคันนี้ ดู โห มาแล้วครับ <laughs> โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด โอ้โห เยี่ยมครับ เยี่ยม นี่ครับ ดูที่เทครับ ว่ามันเสียวแค่ไหนครับ โอ้โห ป๊าด หินพวกนี้น่าจะเอามาถมคืนนะครับ เอาหินที่เขาไม่ใช้กันนะครับ หินอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับ น่าจะขายไม่ได้ แม่นปะ หินอันนี้มันสิขายบ่ได้ เขาเลยมาถมบ่
โม่บ่ได้เลยครับผม
เออ
มันสิอันดำเปื่อยๆ
เออ เขาเลยเอามาเทลงอัดขึ้น
นี่มันบ่กินกัน ใส่อีหยังได้ประโยชน์อยู่
ฮะ โอ้ย น้ำบ่ต้องห่วงดอก สีใสปิ๊งเลย น้ำหินเนาะ ส่ำน้ำบาดาลมาแล้วเนี่ย โอ้ เทรลเลอร์ก็มีครับ ครับ เทรลเลอร์ครับ นี่เป็นเทรลเลอร์ครับ เอ้า 12 ล้อตัวนั้น
เป็นล็อก เป็นล็อกนะครับ
โอ้ บ่แม่นเทรลเลอร์ 12 ล้อ โอ้ เป็นตาเสียวไว้พี่เนาะ
ครับ
เห็นไหม โอ้ย บ่กล้ามาเลยจังซี่แหม มึงเนี่ย อุ้ย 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 อีกหน่อยด้วย อีกหน่อย อีกหน่อย ป๋า อีกหน่อย อีกหน่อยหนึ่ง
นี่มัน FC เขาบ่ครับ
เออ
FC ตัวครับ
เราบีบแตรใส่อยู่หั่น แป๊กๆ อยู่หั่น นี่ไปไสนอนี่ นี่ไปนั่น ไปโรงโม่ ไปโม่ หินแบบนี้คือหินที่มันไม่ได้ครับ ไม่ได้สัดส่วนครับ โอ้โห ดูนะครับ ดูดัมครับ ดูไอตัวก้นนี่ครับ จะถูกออกแบบมาพิเศษนะครับนั่น นี่มันจะยกขึ้นได้นะครับ ห้อยขึ้นตามนะครับนี่ กันตูดไม่เปิดนะครับ กันฝาตูดไม่เปิดนะครับ ป้องกันการฝาตูด ฝาท้ายไม่เปิดนะครับ โอ้ เยี่ยมมาก ตรงนี้ โอ้ อยากฮู้ว่าโกเบรุ่นใดวะเนาะ
โกเบ 38 38 48 มีสองตัว
เห็นไหม
ตัวส่วนหลายน่าจะเป็น 38
ข้างเครื่องอีกสองครับ ไป เอาลงไปเฮาบัดนี้ พอละ อิ่มแล้ว ดูเต็มอิ่มแล้วครับ ข้างในบ่อ เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ